สวัสดีครับ ผม Apisit Oat ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องพัดลมฮาตาริครับ เป็นพัดลมไอเย็นจากค่ายฮาตาริครับ ตัวนี้ผมได้มาจากโรบินสันขอนแก่นครับ ราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ใช้ส่วนลดบัตรเครดิต ใช้ส่วนลดแต้มเดอะวันก็เหลือประมาณ สามพัน ถ้วนๆครับ ตัวนี้แกะกล่องออกมาแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัว Air Cooler Pro ครับ สิบเอ็ด นิ้ว พร้อมรีโมทคอนโทรลครับ แกะออกมาก็จะเจอกับรีโมทคอนโทรลแล้วก็ ถ่านสองก้อน แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ ในตัวกล่องจะมีเจลแพ็คแถมมาให้สองตัวนะครับ เอาไว้แช่ช่องฟรีซแช่เย็น แล้วก็เอามาใส่รวมกับน้ำด้านหลังของตัวช่องพัดลมครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะตัวพัดลมออกจากกล่องกันเลยครับ ตัวพัดลมนี้มีน้ำหนัก สิบเจ็ดจุดแปด กิโลกรัมนะครับ จากข้างกล่องระบุไว้ ตัวนี้ที่ผมเลือกจะเป็นตัวที่รูปร่างสวยครับ เลือกเพราะรูปร่างเลยครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ มีความโค้งความมนครับ ตัวอื่นจะเป็นตัวเหลี่ยมๆ จะไม่สวยเท่าตัวนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวแกะถุงพลาสติกออกให้ดูเลยครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นตัวช่องลมนะครับ มีทั้ง แผงควบคุมทิศทางลงลมขึ้นลง แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีสวิงครับ ตัวปุ่มก็จะมีปุ่ม power เปิดปิด มีระดับพัดลม มีปุ่มทำความเย็น มีปุ่มสวิง มีปุ่มเปิดปิดไฟ มีปุ่ม เปลี่ยนแสงไฟ มีปุ่มลดระดับไฟ มีปุ่มตั้งเวลาเปิดปิดได้ แล้วก็มีจอบอกอุณหภูมิห้องณขณะนั้น ตัวแผงนี้จะเป็นตัวแผงด้านข้างแล้วก็ด้านหลังครับ รวมสามแผงทำความเย็น ตัวทำความเย็นก็จะดูดน้ำจากที่เราเติมด้านล่างขึ้นไปปล่อยน้ำผ่านแผงตัวนี้ขึ้นมาครับ เปิดตัวด้านบนขึ้นมาก็จะเป็นช่องเก็บสายไฟ พร้อมกับช่องเก็บรีโมทครับ เมื่อปิดฝาลงมา ก็จะไม่ทับสายครับ เพราะว่าจะมีการ เจาะรูไว้สำหรับ วางสายข้างนอกด้วยครับ นี่ครับเปิดตัวแผงใส่น้ำเข้ามาก็จะ ก็จะเปิดได้เท่านี้นะครับ ไม่สามารถดึงออกมาได้ แล้วก็เติมน้ำให้เต็มครับ หากไม่ได้ใช้ก็มีช่องระบายน้ำออกครับ เพื่อไม่ให้เครื่องพังหรือเกิดสนิมในตัว สูบน้ำด้านในนะครับ นี่ดูโดยรวมของตัวพัดลมอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ